สวัสดีครับ ก็มาพ้อกับผมช่อง Singto Channel คือเก่านะครับผม ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับผม ก็พอได้น้ำใช้เนาะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้า ฝนตกยามมื้อคืนก็บ่ได้ตกแฮงปานใดหรอกครับผม ก็พอปานกลาง พอน้ำโฮงแล้วครับ พอได้น้ำใช้ หลังจากที่บ่ตกมาเป็นอาทิตย์เนาะครับผม ก็มาตกมื้อคืนวานกับเมื่อคืนนี้เนาะครับ สองมื้อ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ทุ่งไฮ่ทุ่งนาฝนตกแล้วเป็นจั่งใด อยู่กันจั่งใด น่าอยู่ส่ำใด ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ก็ผมก็สิถ่ายรอบๆ ไปเบิ่งเนาะครับผม ก็น้ำก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะครับผม ก็บ่ทันได้เต็มปานใดเนาะครับ ตกสองมื้อก็ยังบ่ทันได้เต็มอยู่ แล้วก็พอมีน้ำใช้เนาะครับผม พอได้ตักหดต้นไม้ กระต๊อบน้อยก็อยู่ประมาณนั้นเนาะครับผม ก็พอได้น้ำใช้อยู่ใกล้ๆ บ่ต้องไปหิ้วมาไกล ตอนแรกๆ บ่ทันได้มีน้ำก็พู้นเนาะครับ ไปหิ้วอยู่พุ้น เถียงนาพุ้นนะครับ หิ้วอยู่สระเนาะครับผม ตอนนี้ก็ได้ใช้อยู่ใกล้แล้ว บรรยากาศก็สดชื่นหลังฝนตกนะครับผม ต้นไม้เขียวขจี ก็จากฮ้อนๆ มาเป็นอาทิตย์นะครับ ฝนก็มาตกได้สองคืน หม่องอยู่หม่องเซาก็สิประมาณนี้นะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ อันนี้ก็สิเป็นครัวเนาะครับผม หม่องเฮ็ดครัว หม่องเฮ็ดกับข้าว ก็จะเป็นหม่องนอน กระต๊อบน้อย กล้วยก็เอามาห้อยไว้นะครับผม ห้อยไว้จนสุกแล้ว ตรงน้ำก็ได้ถังสีหนึ่งนะครับผม บ่มีแนวตรงนะครับ บ่ทันได้มีถังใหญ่ สิได้หาถังใหญ่มาไว้ พอได้ตรงน้ำไว้ใช้นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่ามันเนาะครับพี่น้อง ก็สิฮกๆแหน่ บ่ทันได้ฉีดยานะครับผม บ่อยากฉีดครับ บ่ค่อยมักกับยา บ่ถืกกันนะครับผม อันนี้ก็ต้นไม้เอามาประดับประดาหน้าเถียงนา ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมีคลิปหน้าก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับผม จากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ